ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการสำรวจผลกระทบของฝนที่ตกลงมาในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาในเขตพื้นที่ติดแนวป่าสงวนแห่งชาติดงระแนงซึ่งเป็นปัญหาซ้ำซากติดต่อกันมาหลายปีเช่นรางระบายน้ำพื้นที่การเกษตรเส้นทางคมนาคมได้รับความเสียหายหลายจุดโดยเฉพาะที่ถนนสายบ้านคำแมดหมู่ที่ 13 ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เชื่อมกับพื้นที่การเกษตรที่เป็นนาข้าวไร่มันสำปะหลังและสวนมะม่วงระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรโดยนายสมยศยนต์ชัยที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบัวบานและเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่างเทศบาลตำบลบัวบานได้เข้าสำรวจพื้นที่ความเสียหายหลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าถนนที่ใช้สัญจรไปมาเพื่อคมนาคมขนส่งผลผลิตทางการเกษตรได้รับความเสียหายถูกน้ำกัดเซาะจากน้ำป่าจึงเรียกให้ทำการตรวจสอบจึงเรียกร้องให้ทำการตรวจสอบเพื่อหาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือด้านนายประวิตรดีป้านอายุ 37 ปีอยู่บ้านเลขที่ 206 หมู่ที่ 13 บ้านคำแม่ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าผลกระทบฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งปีทำให้น้ำป่าจากดงระแนงได้ไหลลงมาพื้นที่ด้านล่างซึ่งเป็นเขตพื้นที่บ้านคำแมดส่งผลทำให้ถนนไปสู่แปลงนาไร่มันสำปะหลังสวนมะม่วงของชาวบ้านได้รับความเสียหายซ้ำซากนอกจากนี้เดิมถนนสายดังกล่าวนั้นมีความกว้าง 3-4 เมตรปัจจุบันบางจุดเหลือเพียง 1-2 เมตรเท่านั้นเนื่องจากถูกน้ำป่ากัดเซาะพังเสียหายรถยนต์ไม่สามารถขับผ่านไปได้ชาวบ้านบางคนที่มีพื้นที่ติดกับถนนสายดังกล่าวได้ถอยไปทำกินเข้าไปตามแนวถนนเป็นแนวยาวเพื่อให้มีผิวถนนสำหรับการสัญจรเนื่องจากผิวถนนกลายเป็นเส้นทางเดินของน้ำป่าไปแล้วขณะที่นายสมยศยนต์ชัยที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบัวบานกล่าวว่าหลังจากทำการสำรวจความเสียหายซึ่งเป็นผลกระทบจากน้ำป่าดงระแนงในพื้นที่ตำบลบัวบานที่ได้รับความเสียหายรุนแรง 3 จุดคือจุดก่อนถึงปากทางบ้านตูมจุดก่อนถึงปากทางบ้านโพสีและจุดถนนบ้านคำแมดโดยตรวจสอบความต้องการของชาวบ้านในการแก้ไขปัญหาคือต้องการให้มีการแก้ไขปัญหาที่ต้นน้ำโดยเบี่ยงเบนเส้นทางของน้ำป่าให้กระจายไปหลายทิศทางหรือทำการขุดบ่อกักเก็บน้ำในลักษณะของแก้มลิงเพื่อลดความรุนแรงของน้ำป่าในกรณีที่เกิดฝนตกลงมาเนื่องจากความรุนแรงของน้ำป่าจากดงระแนงนับวันจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นสร้างความเสียหายให้กับเส้นทางคมนาคมพื้นที่การเกษตรบ่อเลี้ยงกุ้งอยู่เป็นประจำในขณะที่การแก้ไขปัญหาปลายเหตุคือการปรับปรุงซ่อมแซมถนนสายดังกล่าวจะมีการดำเนินการในโอกาสต่อไปโดยอยู่ระหว่างการสำรวจและประเมินงบประมาณเพื่อใช้ในการดำเนินการ